จริง
นักข่าวอัมพลเนี่ยที่ชลบุรีบอกสปุยเย่ชื่อวอนมากเลย <laughs> วอนหาเพื่อนนะฮะสปุยเย่เนี่ยนะฮะ
เขาตั้งชื่อแบบนี้
นี่อันนี้ชื่อจริงใช่ไหมพี่อัมพลนักข่าวชลบุรี
นามสมมุติค่ะ
ไหนเอาเปิดภาพสินี่สปุยเย่
ใช่
สปุยเย่ท่อดังคุณผู้ชมฮะแล้วขี่มาตามถนนสปุยเย่จะไปซื้อของปรากฏสปุยเย่ก็เลยเจอคนหมั่นไส้คนหมั่นไส้ดักรอแล้วก็ถืออาวุธมีดไล่ฟันสปุยเย่เห็นบอกว่าทันทีที่สปุยเย่โดนฟันสปุยเย่โดนเฉาะเข้าที่หัวนี่คือภาพตอนไล่สปุยเย่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่
นี่กลุ่มก่อเหตุขับสวนกันกับกลุ่มสปุยเย่ค่ะเหมือนบอกเอ้ย
มีภาพคนเจ็บไหมเนี่ยเปิดภาพคนเจ็บขึ้นมาคู่ขนานหน่อยสิสปุยเย่ไหนดูหน้าหน่อยสินี่คือประเด็นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเอาจริงคือท่อดังเนี่ยเข้าใจว่าด่าได้แต่ประเด็นคือไปทำร้ายน้องก็ไม่ถูกนะฮะเดี๋ยวย้อนฟังเสียงน้องสปุยเย่ก่อนน้องสปุยเย่บอกผมไม่รู้จักเขาเลยพี่แต่รถผมเนี่ยมันท่อดังจริงฟังเสียงสปุยเย่หน่อยสิ
ค่ะ ค่ะ
พวกเพื่อนผมเขาไปซื้อของอะไรกินกับน้องไงแล้วทีเนี้ย เหมือนว่ารถมันเสียงดัง เพราะว่ามัน ยังไงคลัตช์มันเหมือนลื่นอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วคือเขาก็ขับไปแล้วทีนี้เขาก็ตะโกนมาลงมาตะโกนด่าลงมาจากตึกผมก็ไม่ได้ไปด้วยผมก็ไม่รู้
เดมสว่างเลยไปแล้ว
แล้วทีนี้
ขอดูวงจรปิดหน่อยนะฮะตอนที่ตะโกนด่ากันที่มีเสียงลองเปิดขึ้นมาสักนิดนึงเปิดขึ้นมาเต็มจอหน่อยสิ
ค่ะ
นี่ แสดงว่าพอตอนสปุยเย่ขี่รถและท่อดังเนี่ยหันไปเห็นข้างๆข้างๆมองหน้าเหมือนกับกลุ่มสปุยเย่ก็ไม่พอใจว่ามองอะไรปรากฏว่าทางฝั่งนั้นก็เลยตามมาแล้วก็จ้วงเลยเนี่ยนะฮะล่าสุดลองดูจุดที่เกิดเหตุหน่อยจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมครับหน้าตลาดแห่งหนึ่งซอยวัดบุญสัมพันธ์เนี่ยนะฮะที่จังหวัดชลบุรี
นี่ค่ะ
โดยที่เกิดเหตุเนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปเจอกับคุณเมย์คุณเมย์เล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์ท่อดังและสักพักหนึ่งก็เห็นคนวิ่งหนีเข้ามาในตลาดก็น่าจะเป็นสปุยเย่ล่าสุดสภ.หนองปลือ บอกว่าตอนนี้ทราบตัวแล้วนะฮะคนที่ก่อเหตุเป็นเยาวชนทั้งหมดจนกระทั่ง 11 โมงวันนี้นายเจ๋งอายุ 15 ปีใช่ไหมเห็นบอกว่าก็คือกลุ่มของคนเจ็บใช่ไหมเข้ามาพบกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณผู้ชมฮะเพื่อจะให้ข้อมูลทั้งหมดส่วนคนก่อเหตุน่าจะมีประมาณ3คนเป็นเยาวชนตำรวจจะได้มีการเชิญมาสอบปากคำ
ค่ะ